สวัสดียามค่ำคืน คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะได้ยินเสียงเอะอะ ดังมาจากสวนครัวของพ่อเปาไม่เอา
นี่นี่ป้านี่ป้านี่
อะไรคืออะไรนะ
ตัวนี้กัน
โอ้
โอ้ยเขตหลายนะเฮ้ยเขตนะ
บาทเนี่ย ก็ต้องลงหวยเลย
นี่ป้านี่ตัวนี้นี่
มันถุงแง้วหัวบ่มี
เฮ้ยนี่นี่สองตัวพี่
ป้าสังเกตตรวจสอบเฮ้ยเฮ้ย
เฮาเฮาลงห้วยนี่แม่นมัน นี่นี่อ่ะสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามตัวสี่ตัวนี่นะหนึ่งหนึ่งสองสาม
สังสังเกต
ดูกล้องนะพลอย
นี่มัน
กรุณา
มันละเปะแบบนี้ได้
กรุณาสังเกตถุงแง่มาด้วยนะ
อย่าไปแนมเขียนน้ำเขาแนมป้า
ไม่ได้ห้าอันนี้มันชุมอันนี้ละเขตเนี่ยเอาใหม่แล้วนี่เฮ้ยตัวนี้กะนี่ตัวนี้เฉลย
แล้วนั่นตรงเท้าแกว
นี่ตัวนี้นี่
โอ้
โอ้
เขาบอกว่าจับปลาสองมือไงจับ
นี่เสือเสือ
น้ำเขียดสองมือมันแลนหนีก่อนว่ะ
ถ้ามันอยู่แถวฟางเนี่ยนะมันโหร้อนนั่นนั่นนี่นี่อยู่ตี
อ๋อมันอยู่กับกองฟาง
อ่ะนี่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 
น้ำพลอยนี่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 
การกลับไปกลับมาก็ได้นะ
นี่ป้านี่นี่ตัวนี้นี่ป้านี่ตัวนี้นี่
สองตัวแล้วเลยเนี่ย
อ๋อ มันอยู่กับกองฟาง
อ๋อตัวบริการใจเจ้านี่
บ่ได้การไกลคอยกินเขียดนะขอเนี่ยตะโกนป้านี่ก็นี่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 
โอ้โหแม่ความนะป้าแต่อยู่คนเดียว
นี่ แป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วโอ้
ด้องไปแล้ว
ย
โอ้
ไปแล้ว
โคตรพ่อ
เออแถวแถวนั่นน่ะเลาะไปทางพุ่นน่ะหลาย
เราไม่มีไฟแหลกไง
นี่ป้าอยู่บ่องเก้าก็ยังได้นี่
โอ้ได้ไปใช้ได้สองโตวผม
อืมเสือก็
ที่ละสองโตวเขาจับ
นี่เฮ้ยตัวนี้ก็นี่นี่เสือนี่เสือเสือ
แล้วมันก็ดองไปแต่
แถวฟางนี่นะไปแล้วไปหาป้าแล้วพูปืนปืน
อ๋อ มันหลีอยู่น้ำเฟือง
ไปแล้วนั่งพ่อไปนะ
อยากจะเห็นสักตัวนะ
ฮะ มันหลีอยู่น้ำเฟือง
เสืออยากจะดูบ่นี่นี่มาสั่งมาเสือนี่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 
อ๋อ น้อยขนาดนี้เอง
เออ
นี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ขนาดลมก็ยังอ่อนเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมแม่นเอาแห้งละคักเลย
โอ้ยคนละขี้นาค่ำ
จับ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 เออได้แล้ว
อ้าว พี่เสือมาจับแล้วนี่
นี่ป้ามา
อ้าว หลุดมือ
พี่เสือนี่มาจับเลยเป็นไหม
จับเขียดเป็นไหม
จับแล้วหลุดมือนะ
แอดเสือนี่มาจับเลย
นี่นี่ลุงพันธุ์
หนึ่งสอง
ลุงพันธุ์มาจับที่
เออ
เออ ไปแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
หนึ่งสอง
สองตัวเลยนะเนี่ยนะเห็นนะ
จึ๊บ
เออเอา
อืม มันหลุดมืออีกแล้วอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
สี่ตัวเลยบาทนี่
อ้าวนี่คุณผู้ชม
อืม
นี่ดูน้ำพลอยสี่ตัว
ไปเลย
โอ้ยไปเลยมันก็ นี่นี่ตัวนี้นี่นั่ง
อ่านี่ป้าป้านี่นี่นี่
จับเอา
บอลหลายแท้
ลายใช้ได้อ้าตัวใหญ่แค่นี้เฮ้ยนี่
ฮะ
ป้าแทนนี่ตัวใหญ่
โอ้
ว่าอยู่กันแมน
นี่ตัวใหญ่นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่นี่ก็แม่น
บอล
นี่นี่นั่นว่าแม่นนะ
เอาใส่เหรอ
ไปไหม
โอ้ยหลายแท้บาทนี่
ถ้าไม่มีปลา
โอ้ย
โอ้ย
ฮะเอาป้าเลยบาทนี่
โอ้
บอล
สนุกแท้คนจับเนี่ย
อ๋อก็คนจับเนาะถูกป้าเก็บแม่แม่เก็บเปลี่ยนจ้าพี่สองสามสี่พี่
ฮะฮะฮะ
นี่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 เธอไม่พอนี่
โอ้ยพ่อหลายแต่พ่อ
นี่ป้านี่
โอ้
นี่สองสามสี่
มันไปมาท่านแล้ว
นี่ป้านี่สองสองนี่นี่สองสองสอง
เต็มมือแล้ว มันมาหลายเกินไปแล้ว
จะเป็นคน
เอานี่เอานี่
อืมโอ้ครับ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 
เป็นนี่
มันมาจากไหนเนี่ย
มันมาตอมน้ำนี่แล้วนี่
อยู่ในดินนี่แหละ เห็นไหมน่ะลงไปแล้วล่ะ
มันอยู่กับความชื้น
ว่าแพะหลายอยู่เด้อมันมาก็เห็นมันซุ่มแล้ว
จำนะอย่า
อ๋อมันอยู่กับความชื้นอยู่แล้ว
มันละมาไม่ได้ไปการไก่
เป็นนะ
ใช่แล้ว
เอาวันแรกจะเขียนหาคำได้ตั้งเยอะ
นี่นี่ลุงพันนี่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 คุบอย่างนี้นี่นี่นี่
นันสาป่านสอนแล้ว
เออเอาสอนหน่อยสอนหน่อย เออ
การรอบไปทางนางพ่อยผู้ป้านี่ป้าทางพีละสี่ตัวนี่
อะ
ฮะ
สี่ตัวนี่
ได้หนึ่งตัว
เสือคุบเขียดเป็นไหม
โอ้สุดยอดเลยเสือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสือ
เดี๋ยวจะให้ลุงพันธุ์คุบก่อนหาก่อน
สอง
อืม
นี่ยอยู่มือเจ้าหน่ะตอนนั้นน่ะ
เราเคยแต่เอาสะดุ้งไปเรา
เอ้ารุดไปเลย
เจ้าเห็นอยู่ตัวนี้
เอ้า
มาตัวนี้นี่มาคุบเอานี่
ตัวนี้
ว่ากลับได้ไปรุดไปเลย
โอ้ได้มีโอกาสคุกเขียด
ตัวนี้ ตามก้นคนละปักปักไปทางเลย
คุบเขียบมาอยู่เอาเฮียหมดแล้ว โอ้
โอ้ยเห็นหูเลยเฮา
ย คุบเขียบบ่ได้กินพี่น้องเลย
มาช่วยกันส่อง
เห็นสี่ตัวได้หนึ่งตัว
ไปไหนแล้ว
ไม่คอยได้มัน
มันมุดเข้าไปแล้วอ่ะ
เอาแยงรุดมือ
อืม
ฮะโอ้เจ้านี่เนาะ
เดี๋ยวให้ลุงพันธุ์
มันนี่เสียงเขามันตื่นเนาะ
ค่อยไปขายช่องยังได้เจอได้เห็นได้นี่
ลุงพันลุงพันเจือเฮียไปแล้ว
พอพอพอ
โอ้ ตัวนั้นข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
เอานี่ไปซาเธอคอยในแบตคอยบด
นี่ ป้าป้าทางนี้เยอะแยะเลย
พวกเรา
ป้าค่ะนั่นไง
เอามาคุบตัวนี้อ่ะลุงพัน
มาเรื่อยๆเลยลุงพันธุ์นี่ไง
เอาแม่เอาแม่เบี้ยนเอาแม่
เอาละแม่
อ่าเฮ้ยเขตบอกแพ้เพิงได
เอาพ่อยหาพ่อยหา
เอาคุบแล้วก็ ไหนอะแม่
ป้าแตนเห็นอยู่บอกเขตนะ
อืมโอ้ยหลุด
ฮะ
โอ้ยไปแล้ว
บอกแพ้พี่เอาพี่เอาพี่
เรามันไม่มี
แม่นบ่
ไปอีกแล้วไปทางหน้าเขาก็ได้บอก
แบตไง
โอ้ยบ่แม่นเลยเฮา
ทุกคนเราจะดูให้ดู
หายไปไหนแล้ว
เอาแม่ปานเจ้าเจ้าที่เก่งนั่น
นะคะว่ามัน
หายไปไหนวะ ลุงพันนี่นี่นี่ลุงพันนี่จับเอานี่
ตัวใหญ่เนี่ยเฮ้ย
หวงเด้อครับหวงเด้อ
ตัวเดียวเนี่ย
บ่ได้หวงแล้วเอาโลดแล้วนี่
มีเจ้าของอีเด้อของนี่เด้อ
โอ้ยบ่เห็นหยัง กูเปลี่ยนเมื่อกี้นี่
หวงเด้อ
มะเขือเด้แม่เก็บบ่มะเขือละป้า
เอาคุบเลยคุบเลย
ฮะ
มะเขือนะนี่
เป็นเป็นเป็นจับจับตัวนี้เนี่ย
โอ้บักเขืออยู่ที่หน้าหลายเลยเฮ้ย
บ่ได้อยู่เนาะ
เออ
แม่น
ไม่ไม่ได้แต่เขตบ่
เอออุ้ยได้การเลย
อ้าวเขียดอะไรอีก
เออเขตก็หลาย
บอกไป
แถวนี้ก็นี่
เขียดหลายถุงทรายมีเห็นเดียวโอ้
หาหากินไก่นี่ป้าตัวนี้ก็นี่นี่นี่
ย แม่นอยู่ว่ามือมาถืออยู่พี่นะ
นี่โอ
อันนี้ไป
้ยต้อง
บ่อยู่
มีเทคนิคในการจับครับโมเมนทันที
ถุงถุงทรายมีเห็นเดียว เขียดเป็นร้อย
เอาถุงยางพวกอันนั้นถุงยางในกระเป๋า
เก็บใส่ขวด
ร้อยนี้เป็นร้อยเมดเป็นร้อยแบบนี้
ล่ะ
มีเป็นร้อยบ่เป็นร้อยมาให้
นี่ตัวนี้ก็
เออโอ้ยสุดยอดเลยนี่
มันเนาะ
อ้าวมันมาตามขาค่อยไหมออฟ
กินไก่บ้าน
ไม่ออฟเอาไฟมาหน่อยพลอยพลอยพลอย
เต็มใหญ่
มันมาอยู่แถวขาพี่เสือ
มันบ่ได้ดูด้วยนี่
ไหนอ่ะ
หมุนได้ไปแล้วค่ะ
ไม่ได้น้อยใด
มันไปเร็วเหรอ
โอ้เขตหลายเด้อเฮ้ยพี่ทั้งพี่น้อง
มันออกมาแล้ว
อ๋อแม่พี่ก็เห็นนะเฮ้ย
อื้อหือ
บ่อยู่ใครนะ
นี่นี่นี่
มาคุบดิค่อยใช้แบตโทรศัพท์ได้
นี่ป้านี่ เองมาแล้วเฮ้ยตัวนี้
เองมาแล้ว
นี่ไง
อืม
เพื่อไทยเพื่อป้าตัวนี้เพื่อป้า
ฮะ
อีกตัวหนึ่งนี่ไงป้า
หมดเลย
อืม
มือมันค่ะ
แม่พูดซะเอาอีพ่อก็จนทีมหัวกองแล้ว
ว้าย
ขโมยเนาะ
เบิ่งเบิ่งนี่ มันบ่ได้น้อยนะนี่ฮะ
ขโมยที่มันจ้องเหรอ
อ๋อหลายแห่เต็มกำแล้วนี่
เออร้อยสองร้อยตัวอยู่ไหนนี่
แม่พี่ก็ได้กำหนึ่ง
เก็บแป๊บเดียววะเนี่ย
เออนี่
ฮะ
ร้อยสองร้อยตัว เลยนี่
โอ้โห
เออการในนี้แหละ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเก็บเมื่อกี้
เออเก็บเมื่อกี้เนี่ยนะนี่นี่หลังป้านี่ก็มาทำไมว่าอยู่ผี
เมียน
ก็มันหลายคนเก็บนี่นี่นี่หมดนี่นี่
ปู้เขตนะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
หลายคนเก็บแล้ว
นี่อยุตีนแม่เบนนี่ก็นี่
โอ้แสดงว่า
เฮ้ยไอ้อย่างนะ
ค่อยไม่ได้ไปกินไก่ได้
มอง
ดู
แต่มือ
นี่
ถุงบักเอ
ป้าน่ะแมนอยู่ไอ้เก็บ
มองนี่เฮา
ฟเลย
เมื่อกี้นี่
หดน้ำเนาะความชื้นเขาก็
จ้า
แต่อันนี้บ่เสือว่าเก็บเมื่อกี้นี่
เลยมา
ฮะแกก็ไม่ได้คิด
อันนั้นแมนอยู่นะเก็บเมื่อกี้น่ะนะ
แกไม่ได้คิดตัวเอฟซีแกบอกว่าไปแย่งเขามาให้ให้เขาเก็บเพิ่มเติม
อ๋อ
โอ้แกมันไม่ค่อยคิดตัวคุณสุเท่าเด้อเออ
ไปบ่ได้กี่ตัว
บอกเจะหองบอกเจะหาง
นี่ดินี่
อืมนั่นแหละ
ตัวใหญ่
โอ้โ
เอ๊
นะเฮ้ย
ห
ะ
ได้
เขาเด้อเฮ้ย
เยอะแยะเลยนี่สองตัวนี่
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
ป้าแตนนี่
ฮะ
ป้าเอ้ยนี่สองตัวนี่
โอ้ข้าได้มือบาทนี่พ่อได้แกง
ขมกขมกนี่
พอได้แกงอีหลี
แม้
พอ
อืม
คิดนึงพ่อแกงแล้ว
นะเก็บคืนเดียวนะได้ตั้งหลายที่
ไม่พักกันมาหามเนี่ยมันบ่อยนักๆเลยได้นี่
เขียดลูกคนเนี่ยเขียดนี่พ่อยนี่สองตัวนี่
เรารถค่อยมาส่งบ่ให้มัน
ไหน
นี่
นี่นี่พ่อ
ครบสิพี่เสือ
เอาไปละเสือนี่
ฮะ
นี่ตัวนี้
ใช่แล้ว
รถไปรถมานี่ก็ได้เขตนะเฮ้ยเอ้ย
พอมันโดดหนี้เราไปมาใช่ไหม
บาทเดียวได้สองตัวแล้ว
อืมแม่เลยนะ
นี่ บาทเดียวได้สองตัว
นั่นไงนี่มือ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 ข้างหลังน่ะน้องพ่อเย็บเย็บปั๊บ
โอ้ตี
ไปแล้ว
บาทเดียวได้สองตัวเลย
ที่นาเราล่ะคะไม่ออกบอก
แต่หัวไส้ไม่ไหล
อ๋อ
อยู่โคกหน้าบ่
ห้าสวนพักคอยได้
อืม นี่นี่นี่แถว
อาจจะมีคือกันแต่ว่าบ่ได้สังเกตนะ
แถวหัวที่ฐานนี่แถวนี้ยิ่งเยอะ
ไม่เยอะค่อยไปแล้วไม่หาสวนผักค่อย
กล้องชัดมากเลยเนาะ
ก็จึงขึ้นมาก้านตรงนี้ละ
อืม
ตรงนี้ท่านชัดมาก
พอ
จะจะ
อันโอ้โทรศัพท์อันทางอัน
ลงไปเตะดูแล้ววันนั้นน่ะ มันไม่ชุ่มหรือเปล่า
ช่างใหญ่คนนั้นเป็นภาพคนมอบให้ได้นี่
อืม
โอ้ยอย่ามาใกล้แถวนี้เด้อระวังติดตีนเด้อ
หนูตัวเห็นอย่างนู้นน่ะกั้นบักพริกบ่
เห็นแต่เขาบานุก็
เขานั่งคุยกับเขียดบอก
ข่อย ข่อยเออข่อยกำลังสนทนากันอยู่
เอาไปแล้วก็ผิด
โอ้
โอ้ยอย่ามาใกล้แถวนี้เด้อติดตีน
น่ะอีนู้นนี่นี่นู้น
อ่ะ
มันคงเขียนก็บอกนี่สองตัวไปผู้
เออนี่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 
เอา
โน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 
เฮ้ยไปกิน
นั่น
โน
จับว่ามันนี่
นั่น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 
ไอ้ป้าสองตัวอีดีแล้วนะผูก
เออมัน
นั่น
โอ้ยเนาะ
เลยค่ามือเลยเฮ้ยบอก
แม่มึงเห็ดคือเนาะอุดา
โอ้ใส่เครื่องจักรเลยเพื่อนนี่ โอ
ได้
้
เขียดตัวทอยติตาเนี่ย
ป้าพลนี่ก่อนแล้วบันนี้นะพี่น้องเลย
กินเนี่ย
เอาไปซ้ำหนูโอ้ย
ข่อยกระเซียน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยว
นี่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 ลุงพันนี่
ข่อยเซียนจับเขียดน้อยได้ตะกี้น่ะ
นี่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  นี่นี่นี่
อุ๊บ
นาน
อุ๊บ
อืม
ตะกี้ข่อยละเซียนเลยเด้ข่อยไปจับเขียดน้อยนะ
โอ้ย
โอ้ตะกี้มีพาพาไปก้านไหนตะกี้นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
อายุลุงพันธุ์มาคือ
มะเขือป่ะโอ้ย
เออ
เอาแล้วบักพริกนี่
เอานะไป
กินกับส้มพัก
ฮะ เอามากิน
ลกลกเอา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 
อ่า
เอามาฟอง
เอาเราได้นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือ
บานเจ้าน่ะอยู่บอกเก็บอยู่บอก
เอาแหม่สั่นน่ะ
พาไปนะครับ
เจ้าเราเก็บ
ครับ
เมื่อคืนนี่
บ่เป็นหยัง